ต้องใช่แน่ๆก็คุณครูนัดเจอกับเขาไว้ที่นั่นไม่ใช่เหรอครับ
วันอาทิตย์พรุ่งนี้ตอนเย็น มาพบกับผมที่ใต้ต้นซากุระผีสิงนะ
แต่ว่า สัญญานั้นมันผ่านมานานกว่าห้าสิบปีแล้วแท้ๆเธอยังรออยู่ที่นั่นอีกเหรอ
ก็คุณครูบอกคุณฮานะว่าให้รอไม่ใช่เหรอครับ มันไม่น่าจะมีอย่างอื่นอีกแล้วนะ
จริงเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลย
ถึงสุดท้ายคุณครูจะไปไม่ทันก็เถอะนะ
แบบเนี้ยนะคุณฮานะก็ทำทีไปซื้อของเหมือนทุกทีแล้วก็ฉวยโอกาสนั้น
คุณฮานะ
ไม่ต้องขนอะไรไปมากมายนะ ขอแค่มีคุณอยู่ ขอแค่มีคุณอยู่ก็พอแล้ว
ถ้าเธอยังรออยู่จริงๆแล้วก็
โห คุณครูทำหน้าจริงจังด้วยแฮะ โอ้ย
ผมสัญญานะ คุณฮานะ
เออ คุณฮานะ เออเออ
ฮะ
เออเออ
โอ้
ผมจะไปหาคุณอย่างแน่นอน
ฮะ
ผมจะไปหาคุณแน่นอน รอผมด้วยนะ ไปที่ไหนก็ได้ ไปด้วยกันกับผมไง
บ๊ายบาย